ป้าก็ถักมาได้ประมาณนึงแล้วนะคะ นี่ ตามที่ป้าเขียนไว้นะ ป้าก็ถักมาถึงแถวที่8แล้วนะคะ เมื่อกี้ที่ป้าเขียนไว้ให้รอบแรกป้าเขียนแค่แถวที่7ใช่ไหม แถวที่7ป้าถักไปแล้ว แล้วก็ป้าเพิ่มอีกแถวหนึ่งเป็นแถวที่8ก็แค่เพิ่ม F เข้าไป1ตัวแค่นี้ค่ะ ทุกอย่างก็จะเหมือนเดิมนะ เราก็แค่เพิ่ม V ไว้ตรงกลาง แล้วก็เพิ่ม F ไปอีก1ตัวแค่นี้แหละ คราวนี้มันก็จะถึงแถวที่9ต่อไป ป้าหยุดเพิ่มแล้วนะคะ ป้าเพิ่มแค่แถวที่8เนี่ย ป้าจะได้ขนาดประมาณนี้ นี่ ประมาณฝ่ามือหนึ่งพอดีเนี่ย ฝ่ามือหนึ่ง หยุดที่แถวที่8คือแถวนี้ แล้วทีนี้ป้าขึ้นแถวที่9แล้ว ตรงนี้คือแถวที่9 แถวที่9ป้าก็จะไม่เพิ่มแล้วค่ะ ป้าก็แค่ถักไปเลยธรรมดาค่ะ ตามปกติเลย ก็จะไม่มี V แล้วนะ ต่อไปเราก็แค่ถัก X อย่างเดียวเลยค่ะ เนี่ยถัก X ไปเรื่อยๆตอนนี้ได้ความกว้างของหมวกแล้วนะ แต่สำหรับใครที่แบบอยากได้ใบใหญ่กว่านี้อีก เราก็สามารถเพิ่ม เราก็เพิ่ม V เข้าไปตรงนี้ค่ะ เราก็เพิ่มตรงนี้แทนที่จะเป็น X ใช่ไหม เราแทนที่จะเป็น F เดียวใช่ไหม เราก็เพิ่มอีก F 1ก็จะเป็น V 2 F ในช่องเดียวกันนะคะ มันก็จะเป็น V แต่ถ้าเราไม่เพิ่มแล้ว เหมือนป้าเนี่ย ป้าเอาขนาดนี้ป้าไม่เพิ่มแล้ว ต่อไปมันก็จะเป็น F อย่างเดียวง่ายๆเลยค่ะ เราก็แค่รอเนี่ย พอถักมาถึงแถวสุดท้ายใช่ไหม เราก็เปลี่ยนเอาสีน้ำเงินขึ้นมา ดึงนิดนึงนะคะ ดึงนิดนึง เพราะว่าสีน้ำเงินมันจะอยู่ด้านใน มันจะเห็นเงานิดๆ ไม่เป็นไรนะ เราก็ เอาสีน้ำเงินขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็ เปลี่ยนถักสีน้ำเงินต่อไป นี่ ก็ไม่มีอะไรเลยค่ะ คราวนี้เราจะถักแบบนี้ไปอีก 3-4 แถวนะคะ เอาให้หมวกเนี่ยตั้งขึ้นมาก่อนนิดนึง ตรงส่วนโค้ง แล้วเราจะลดเราค่อยลด แถวต่อไปค่ะ อันนี้ป้าเพิ่งขึ้นแถวที่9นะ เพิ่งรอบแรกที่หยุดเพิ่ม แถวที่7เนี่ย แถวนี้ แถวที่8จะอยู่แถวนี้เห็นไหมคะ มันจะมี V อีกตัวหนึ่งเนี่ยที่ป้าเพิ่ม V ไว้ตรงนี้ พอมาแถวนี้จะไม่มี V แล้ว ก็แค่ถัก F ไปค่ะ สำหรับแพทเทิร์นนี้เนี่ยหมวกที่ขยายออกมามันจะมีความโค้งๆหน่อยนึงนะคะ เพราะว่า ด้วยแถวเนี่ยมันยาวๆ แต่ว่าเราเพิ่ม V เนี่ยเราเพิ่มแค่ตัวเดียวหลักเดียวเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากได้แบบเพิ่มเยอะๆ เพิ่มแบบแบนๆเลย เพิ่มขนาดกว้างเยอะๆเนี่ยก็มีสักแถวหนึ่งที่เรา ใส่ V เข้าไป2ตัวอย่างเงี้ยค่ะ เพิ่ม V เข้าไปอีกตัวหนึ่งเป็น V 1 V 2สักแถวหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นแถวนี้ก็ได้ V 1 V 2แล้วหมวกมันจะขยายเยอะขึ้น คือปกติแล้วเนี่ยเราขยายแถวละ 12 หลักใช่ไหมคะ พอเราเพิ่ม V เข้าไป2ตัวจากแถวละ 12 มันจะเป็นแถวละ 24 หลัก เพิ่มเข้าไปแถวหนึ่งก็น่าจะบานออกได้แล้วค่ะ แต่ของป้าจะชอบแบบโค้งๆหน่อยนึงนะเนี่ยมันจะค่อยๆบาน แล้วก็จะมีความลึกนิดนึง แล้วค่อยๆค่อยๆบานออกมา เหมือนเป็นรูปใหญ่กว่าหัวเรานิดนึงอะค่ะ หัวเราก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะมีความกว้างโค้งออกมานิดนึง ให้ใหญ่กว่าหัวเรานิดนึงเนาะ หมวกใบเล่มันก็จะเป็นทรงแบบ แบนๆเหมือนจานบินอะนะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะคะ นอกนั้นก็แบบง่ายๆเลย ธรรมดาธรรมดาไป ป้าถักมาได้ถึงแถวที่ 11 แล้วนะคะ จากตรงนี้ออกมานะ พอถักตาม แพทเทิร์นนี้ถึงแถวที่ 8 แล้ว 9 10 11 เนี่ย ป้าถักเหมือนเดิมเลย ยังไม่ได้เพิ่มไม่ได้อะไรเลยนะคะ มันก็จะได้ตรงขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้ จะงอเข้านิดนึงนะ เพราะว่าป้าจะดึงให้แน่นนิดนึง เพราะว่าต่อไปเราก็จะค่อยๆงอเข้าแล้ว ทีนี้เวลางอเข้าเนี่ย เราก็ทำเหมือนตอนขยายออกค่ะ แค่เปลี่ยนจากตรงเนี้ยที่เคยเป็น F เดี๋ยว 9 10 9 ถึง 11 เนี้ยเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วทีนี้แถวที่ 12 เนี่ย ตรงที่เป็น V ใช่ไหมคะ พอเราลดเนี่ยมันจะเป็น V กลับหัวอย่างนี้ก็คือเป็น A เป็น A คือลง2ครั้งแล้วเรา ดึงลอดครั้งเดียว ส่วนหลักอื่นก็จะเป็นเหมือนเดิมค่ะ เนี่ยหลักอื่นมันก็จะเท่าเดิม เราก็แค่ลดตรงนี้ออกไปตัวหนึ่ง พอเราลดเพิ่ม A เข้าไปแทน V ตัวหนึ่งเนี่ย มันก็จะหายไป 12 หลัก 12 หลักมันก็จะ หมวกมันก็จะงอเข้า เราก็สามารถลดได้ ถ้าใครที่แบบถักขยายออกไปหลายๆแถว เวลาลดก็ต้องลดหลายๆแถวเหมือนกัน แต่ถ้าคนที่ถักออกไปน้อยๆแถวเหมือนป้าเนี่ย ป้าไม่ได้ขยายใหญ่อย่างเงี้ย เวลาป้าลดป้าอาจจะลดแค่2แถวก็เสร็จแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เราลองมาลดกันดูนะ เวลาขึ้น จบแถวก็จบเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมตลอดเลย เดี๋ยวลองลดดู 4แถว 4หลักแล้ว สมมุติจะใส่ A ตรงนี้ A ก็เอาไว้แถวแถวตรงกลางเนี่ยค่ะ เนี่ย พันหัวเข็มแล้วลงไปควักขึ้นมา แล้วก็ลงอีกหลักหนึ่งควักขึ้นมาเนี่ยค่ะ แล้วก็ปล่อยหมด เหลือไว้2ห่วง แล้วก็ดึงลอดอย่างเงี้ย จาก2หลักเนี้ย มันก็จะเหลือแค่หลักเดียวก็คือเป็น A นั่นแหละ เสร็จแล้วเราก็ถัก F ไป ปกติเลย นี่ นี้ เราก็จะได้ A มา1ตัวแทน V นะคะ แถวไหนล่ะ เนี่ย แทน V ตัวเนี้ย V เนี่ย เอา V ออกไปแล้วเปลี่ยนเอา A เข้ามา จากตรงนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 หลัก ก็จะเหลือ 1 2 3 4 5 6 7 8 จะเหลือ 8 หลัก แต่ละแถวมันจะหายไปหลักหนึ่งค่ะ เนี่ย 3 6 9 มี 9 หลักมันจะเหลือ 8 หลัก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 ทุกอันเนี่ย ทุกช่อง มีทั้งหมด 12 ช่อง มันก็จะหายไป 12 หลัก พอมันหายไป 12 หลัก หมวกมันก็จะค่อยๆงอเข้าค่ะ เอาสีขาวขึ้นมา แล้วก็ถักไปเหมือนเดิม 1 คราวนี้เราสามารถทำ ตามที่เราชอบได้เลย จะเอาเล็ก จะเอา ให้งอเข้า กี่แถว บานออกกี่แถวเนี่ย ลายนี้จะ ตอบโจทย์เลยนะคะ สามารถ ตอนที่เราขยายเราก็สามารถขยายออกได้เรื่อยๆ พอตอนหุบเข้าเราก็สามารถหุบเข้าได้เรื่อยๆเหมือนกัน นี่ ปุ๊บดึงขึ้น ปล่อยออก แล้วก็ปล่อยอีกทีนี่คือ A 1A เนี่ย 2หลักนี้ก็จะรวมกันกลายเป็นหลักเดียวก็คือเป็น A จบ หลักอื่นก็เหมือนเดิม เราก็ทำอย่างเงี้ยแหละค่ะ ไปจนรอบเลย แล้วหมวกเรามันก็จะงอเข้า ถ้า รอบเดียวลองไปใส่ดู ถ้ารอบเดียวยังไม่พอก็ทำอีกรอบนึง หรือถ้า กลัวว่ามันจะเยอะไปก็ เว้นหลัก เว้นใส่ A ค่ะ ถ้าสมมุติว่าแถวนี้งอเข้าเยอะแล้ว แถวแต่มันยังขาดอีกนิดหน่อย อยากให้งอเข้าอีกก็ ใส่ A ลงไปตรงนี้ ตรงสีน้ำเงิน เว้นสีขาว ใส่ A สีน้ำเงิน เว้นสีขาวอย่างเงี้ยค่ะ สลับกันไปอย่างเงี้ย สามารถ ทำได้ตามความเหมาะสม เพราะว่าแต่ละคนเราไม่รู้ว่า ป้าไม่รู้ว่าแต่ละคนจะไปถัก กว้างออกไปขนาดไหนตามแพทเทิร์นที่ป้าให้ไว้เนาะบางคนก็อยากได้กว้างๆก็ไปถักขยายกว้างทีนี้เวลาเราลดน่ะแต่ละคนก็ไม่เท่ากันถ้าคนที่ขยายออกกว้างก็ต้องลดเยอะถ้าคนที่ขยายออกน้อยๆก็ลดแค่แถวเดียวของป้าเนี่ยน่าจะลดแค่แถวเดียวก็เสร็จค่ะ หรืออย่างมากก็2แถวอีกแถวหนึ่งอาจจะเป็นลดแบบ เว้นลดเฉพาะสีน้ำเงินอย่างเงี้ยค่ะลดไปหลักหนึ่งใส่ A เข้าไปเฉพาะสีน้ำเงินอย่างเงี้ย แล้วแต่ความเหมาะสมของป้านะ เนี่ย เราก็ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบเลยค่ะ ลืมว่าต้องเปลี่ยนเป็นสีขาว พอถึงช่วงที่เราจะลดเนี่ยให้มันงอเข้าเราก็ค่อยๆจับดูเอานะคะ พอ ดึงเชือกเนี่ยก็ดึงขึ้นนิดนึงเพราะว่าพอเราลด หลักนึงเนี่ยเห็นไหม แถวจากที่ตรงๆมามันจะเริ่มงอเข้าแล้วนี่งุ้มเข้าแล้วน่าจะแถวเดียวก็พอของป้านะ แล้วแถวต่อไปป้าก็จะถักธรรมดาคือพอเราลดได้ขนาดที่เราพอใจแล้วเราก็เลิกลดแล้วเราก็ถัก F ไปเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ตามความยาวของหมวกเราถ้าอยากได้หมวกสั้นๆแบบใส่แบบ เหมือนหมวกที่ สีแดงๆที่ลูกเสือใส่อย่างนั้นอ่ะมันจะตื้นๆค่ะถ้าแบบนั้นอ่ะเราถัก ลงมาแถวนึงแล้วก็ถักขอบเป็น X ก็พอเลยถ้าแบบสั้นๆนะแต่ถ้าอยากได้แบบให้มันหุ้มหัวหน่อยให้มันไป รัดที่ท้ายทอยอ่ะ รัดอุ้มหัวเข้าไปเยอะๆหน่อยก็ต้องถักต่อไปอีกค่ะ ส่วนใหญ่ของป้าก็จะถักให้รัด ท้ายทอยลงไปมันจะเหมือน หมวกกับข้าหมวกแม่ค้าขายตามสั่งอะค่ะขายอาหาร <laughs> ของป้าทำหมวกประมาณนั้นแหละ แบบผู้หญิงใส่แล้วเขาจะ ชอบเอาผมเก็บไว้ข้างในอะ ของป้าจะทำแบบนั้นล่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นแล้วแบบนั้นอ่ะก็จะขายดีกว่าเพื่อน มีแคปด้วยแล้วก็ เก็บผมไว้ข้างในได้ด้วย เหมือนหมวกอนามัยที่แม่ค้าเขาขาย ที่แม่ค้าเขาใส่เวลาทำกับข้าวอย่างนั้นแหละ นี่ ถักไปเรื่อยๆจนรอบค่ะ ป้าก็ถักเสร็จมาอีกแถวหนึ่งแล้วนะคะ ก็คือ อีก2แถว4แถวนี้ที่ลดเห็นไหมที่เราเริ่มลดกันครบรอบแล้วนะ คราวนี้แถวต่อไป ป้าก็เปลี่ยนหัวเข็มเป็นเข็มเบอร์ 5/0 นะคะ แล้วป้าก็ไม่ได้ลดแล้วนะ ป้าลดแค่แถวเดียวพอดีเลย มันหายไป12หลักก็พอดีเลย แล้วป้าก็ แถวถัดมาเนี่ย ป้าแค่เปลี่ยนหัวเข็มเป็นเบอร์ 5/0 คือจะถักให้มันแน่นหน่อย แล้วป้าก็ตัดสีขาวทิ้งไปเลย เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นส่วนที่เราจะใส่หัวแล้วนะ เป็นขอบ เวลาขอบเนี่ย ถ้าเป็นสีขาวมันจะดำเร็ว ป้าก็ใช้สีเข้มเป็นขอบไปรอบหนึ่ง พอเปลี่ยนหัวเข็มเห็นไหมคะ แถวมันจะเล็กลงแล้วมันจะแน่นขึ้น ตรงที่เป็นรอบหัวนี่แหละที่เราต้องถักแน่นๆ คราวนี้ก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ X ไปเลยค่ะ X ไปคราวนี้เราจะเอาขอบ ที่เป็นขอบหัวจริงๆเนี่ย แน่นๆเนี่ย X เนี่ยเราจะเอากี่แถวของป้าจะประมาณ 3-4 แถวค่ะ ป้าก็จะถักไป X ก็ง่ายๆนะ ก็ควักลงไปแล้วก็ ดึงขึ้นมาแล้วก็ดึงลอดหมดอย่างเงี้ย เสร็จเรียบร้อย ป้าก็เขียนแพทเทิร์นให้แล้วนะ ก็เป็นแถวนี้ป้าทำแถวเดียวนะ แล้วก็ เป็น F เปลี่ยนหัวเข็ม เนี่ย เปลี่ยนหัวเข็มเป็น 5/0 มันจะเล็กลง เพราะว่าทั้งหมดเราถักมาเนี่ยคือเบอร์ 7/0 ไง พอเปลี่ยนเป็นเบอร์ 5/0 มันก็เล็กลง เสร็จแล้ว พอสุดท้ายตอนจบจริงๆ แถวที่ 14 15 16 เนี่ย 14 ถึง 16 ก็จะเป็น X เก็บงานแล้วก็ทำริมของหมวก เสร็จแล้วก็คือเรียบร้อยเสร็จเป็นหมวกใบเล่นะ นี่เห็นไหม ตรงปลายหมวก ตรงปลายจะใหญ่ๆ แล้วก็งุ้มเข้า แล้วตรงนี้ก็จะเหลือแค่ขอบอีก3แถวก็เสร็จค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ตัดไหมแล้ว เดี๋ยวเราไปซ่อนไหมไว้ข้างใน ก็จะเอามาให้ดูก่อนนี่นะคะ ปรากฏว่าป้าก็ถัก X ไป3แถวพอดีเป๊ะเลยค่ะเนี่ย ลองใส่ดูแล้วคับพอดีเลย ตรงนี้ก็จะเป็นด้านบนใช่ไหม ตรงนี้มันก็จะเกาะอยู่ตรงท้ายทอยเรา นี่ถ้าใครจะใส่แคปก็เดี๋ยวป้าทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างใต้คลิปนี้นะคะ ก็ดูเอาวิธีทำแคปค่ะ เดี๋ยวป้าจะแยกคลิปทำแคปออกมาคลิปหนึ่งต่างหากอยู่ จะได้เอาไว้ดูต่างหากเนี่ยนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้ อันนี้ด้านหลังใช่ไหมอันนี้ด้านหน้าด้านในมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่คือ ตรงนี้กว้างกว่า รอบหัวเนี่ยรอบหัวจะแค่ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้ บานๆหน่อยหมวกใบเล่นะคะ เรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ